เมื่อ สอง ปีที่แล้ว ผมไม่รู้ว่าผมเล่าเหตุการณ์นั้นในไลฟ์ไปหรือยังแต่กูจะเล่าอีกเพราะกูอยากเล่า วันนั้นเนี่ยผมกับพี่เบลเพิ่งกลับมาจากบ้านพี่เป็กตอนนั้นพี่เบลเพิ่งได้ เค ที เอ็ม หกเก้าศูนย์ มาใหม่ๆเลย เป็นเวลาประมาณสามทุ่มกลับมาจากอำเภอข้างเคียง ผมก็เลยคุยกับพี่เบลว่าพี่เดี๋ยวผมขอไปซื้อกาแฟมากินก่อนเพราะผมเป็นคนที่ตื่นมาแล้วผมจะกินกาแฟแล้วก็ทำงานในตอนเช้าเลยผมตื่นประมาณหกโมงเช้าเนี่ยแหละตื่นมาแล้วขอกินกาแฟแล้วก็ทำงานเลยอย่างนี้ก็แวะไปปตทไปเซเว่นปตทไปซื้อกาแฟมากินได้กาแฟปุ๊บก็เลยขี่กลับมาบ้านของผมสองร้อยเมตรจะถึงบ้านผมแล้วพี่เบลขับอยู่ข้างหน้าผมผมขับ อาร์ สาม อยู่ข้างหลังผมเนี่ยห่างกับพี่เบลห้าเมตรแล้วก็มีหมาตัวนึงวิ่งข้ามเกาะกลางมาชนกันกับล้อหลังพี่เบลชนแบบนิดนึงชนล้อหลังพี่เบลนิดนึงแล้วแบบหมามันตกใจว่าเอ้ยกูจะวิ่งกลับไปเกาะกลางดีไหมหรือกูจะข้ามถนนต่อหมาตอนนั้นตัดสินใจข้ามถนนต่อผมที่ขับมาด้วยความเร็วเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงชนเข้าไปกลางตัวหมาผมไม่ได้เบรกอะไรนะภาพ พี โอ วี ในหัวผมชนหมาเสร็จรถผมล้มซ้ายขากับแขนผมชี้บนฟ้าแล้วก็ลูดถลายไปผมรู้สึกถึงถนนที่ลูดผ่านหัวผมตอนนั้นผมใส่หมวกแต่มันเป็นหมวกครึ่งใบ หมวกครึ่งใบ ผมรู้สึกถึงถนนยางมะตอยที่ลูดผ่านหัวผมมันจะเหมือนกับตอนเด็กๆที่คนเอ่อผมไม่รู้คุณเคยเล่นไหมผมเคยเล่นที่แบบใส่หมวกกันน็อกแล้วหัวถูพื้นเล่นความรู้สึกแม่งเป็นอย่างนั้นแหละแต่แม่งแรงกว่านั้นเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงผมก็กลิ้งอยู่ท่าเนี้ย วี่แล้วก็กระเด็นจากจุดชนเนี่ยประมาณยี่สิบเมตร อาร์ สาม ผมก็เป๋ซ้ายหลังจากชนหมาด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีริมถนนที่มันเป็นทรายทรายทางยาวๆ อาร์ สาม ผมก็ถลายไปตรงข้างถนนแล้วก็ฝุ่นคลุ้งเป็นหมอกภูทับเบิกเลยผมก็กลิ้งลงไปข้างทางแล้วก็ฝุ่นคลุ้งไปหมดเลยจนหยุดหยุดกลิ้งผมก็เลยลุกขึ้นมาพยายามที่จะยืนผมใช้ส้นเท้าขวา ทิ้งน้ำหนักลงพื้นไปก่อนแล้วก็ยืนขึ้นมาหลังจากนั้นก็เดินก้าวที่สองก้าวที่สองด้วยส้นเท้าซ้ายเอ้ยทำไมส้นเท้าซ้ายกูไม่รู้สึกส้นเท้าซ้ายกูหายไปไหน ก้มมองดูโอ้โหหนังเวอะส้นเท้ากูแม่งออกมาจากเท้า อย่างเงี้ยเฉียชิบหายละก็เลยไปนั่งอยู่ข้างทางผมจำไม่ได้ว่าตอนนั้นพี่เบลโทรมาหาผมเริ่มผมโทรหาพี่เบลนะฮัลโหลออยอยู่ไหนเนี่ยพี่ถึงบ้านแล้วเนี่ยทำไมออยไม่มาเปิดบ้าน ให้พี่เข้าไปในบ้าน ออยไปไหนเนี่ย เออคือผม ชนหมาครับชนหมาแล้วมุกไหมนี่มุกไหม ไม่มุกครับพี่ผมชนหมาจริงนี่หมาแม่งพับเป็นตัววีตรงนี้เลยหมาที่ผมชนครับแม่งพับเป็นตัววีอย่างเงี้ยอยู่แบบข้างๆผม ได้แป๊บนึงนี่เดี๋ยวพี่ออกไปดูดิจังหวะนั้นก็มีแบบรถตำรวจเขาตรวจเวรออกมาพอดีแล้วก็มาเจอผมที่กำลังส้นเท้าเวอร์ๆอยู่ ผมนั่งท่าเนี้ยผมนั่งท่าเนี้ยแล้วผมก็ปล่อยส้นเท้าผมมัน ตั้งเน่งตั้งเน่งตั้งเน่ง ตำรวจก็มาก็เรียกรถพยาบาลเรียกกู้ภัยมาให้พี่เบลก็มาถึงพี่เบลก็ไปยกรถผมขึ้นนะครับเพราะว่ารถผมนอนแองแมงพี่เบลก็ไปรายงานให้พวกเพื่อนๆผมที่อำเภอข้างเคียงเพื่อนๆผมที่อยู่อำเภอข้างเคียงก็ตีรถมาดูผมที่โรงพยาบาลกู้ภัยก็เอาผ้ามาพันแผลพันเหมือนมึงผูกเชือกรองเท้าอะผ้าใหญ่ๆประมาณฝ่ามือพันเข้าไปที่ส้นเท้าซ้ายของผม แล้วก็ ดึงแน่นๆอย่างเงี้ยตอนนั้นผมไม่รู้สึกเจ็บหรอกเพราะมันคือมันชาไปหมดไงแค่รู้สึกว่ามันมีอะไรห้อยต่องแต่งอยู่เท้าอยู่เท้ากูเงี้ยความรู้สึกมันจะเหมือนแบบเคยใส่รองเท้าแตะแล้วรองเท้าแตะหูขาดไหม แล้วแบบส้นรองเท้ามึงอ่ะมันจะห้อยต่องแต่งความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นเลย เข้าห้องฉุกเฉินไปหมอก็บอกว่าให้ผมนอนคว่ำงูนอนคว่ำเสื้อก็ขาดเพราะว่าถลายไปกับพื้นหลังผมก็โชว์แบบเป็นหลังหมูแดงแขนผมกับหมูแดงแล้วหมอก็ทำการฉีดยาชาแม่งเจ็บมากๆความรู้สึกมันเหมือนหมอแบบหมอทำอย่างนี้ใส่ผมสมมติว่านี่เป็นส้นเท้าผม ความรู้สึกมันคืออย่างนั้นนะแต่ผมไม่ได้หันไปดูไงว่าเขาเขาฉีดยังไงผมมันรู้สึกเหมือนแบบหมอปักเข็มจึ๊กแล้วก็ สองเข็ม หมอก็ตีขาผมดูรู้สึกชาหรือยังรู้สึกชายังส้นเท้ากูเคยต้องแต่งต้องแต่งหมอก็ตี ชาแล้วบอกหมอนะชาแล้วบอกหมอนะอ๋อชาชาแล้วครับชาแล้วครับอ่าโอเคเดี๋ยวหมอทำการเริ่มเย็บนะ หันไปทางนู้นอย่ามองก็ ไม่มองอยู่แล้ว เพราะว่าถ้ามองก็น่าจะสยองนะหมอก็เริ่มเย็บ มันก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บนะครับแต่ว่ามันรู้สึกเหมือนทุกเข็มที่หมอลูด มันผ่านผิวหนังเส้นเชือก ลูดผ่านหนังมันรู้สึกหมดเลย เย็บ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 เสร็จเย็บเสร็จก็น้องๆผมก็มาหาหมอก็กันน้องๆผมให้อยู่ข้างนอก แล้วก็มีพี่ที่เป็นกู้ภัยที่อยู่ในกลุ่มของผมเข้ามาข้างใน ก็ถ่ายรูปผมไว้เป็นรูปผมนอนเมียบอยู่ก็เย็บส้นเท้าเสร็จ แล้วก็อ่ะกลับบ้านได้นะ กลับยังไงครับเอาก็ เนี่ยเรียกเพื่อนมาดิ ไอ้ไอ้พวกหนุ่มๆข้างนอกอ่ะเนี่ยมาแบกมาแบกมาแบก เอ่อเพื่อนไปหน่อยดิก็มี มีเอ่อไอเปอร์มาหิ้วปีกผม แล้วก็ยกขาผมขึ้นน้องๆผมก็บางส่วนก็จับขาผมแล้วก็ขาผมก็เหลลอยแค่ฟิว แล้วก็แบกผม กลับบ้าน แผนในวันนั้นคือว่าจะไปลาวต่อกับพี่เบลก็คือ ไม่ได้ไปก็คือล้มเลิก ภารกิจไปเลย นะเพราะว่าคุณลองนึกภาพดูถ้าผมไปที่ลาวในสภาพที่ยังเย็บส้นเท้าอยู่อย่างนี้เนี่ยหมอเขาบอกผมเลยว่าห้ามเดินห้ามลงน้ำหนักเท้านี้เพราะว่าแผลที่เย็บกันใช่ไหม ถ้าคุณลงน้ำหนักมันบ่อยๆมันจะเหมือนแบบ จึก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 อย่างแบบหนังมันจะยืดอะนึกออกป่ะเออเขาเลยอยากจะแบบไม่ให้อยากเดินเยอะ อย่าลงน้ำหนักมันเยอะนี่ก็เลยไปลาวไม่ได้ก็เลยปล่อยพี่เบล ไปเผชิญชะตากรรมที่สวรรณเขตเพียงลำพังเอาล่ะพี่เบลก็ไปสวรรณเขตในวันต่อมาผมก็ติดต่อน้อง เอฟ ซี ผมที่ฝั่งลาวให้ว่าช่วยไปรับพี่เบลนะ เอฟ ซี ที่ลาวคนนี้นามสมมติชื่อว่าหนุ่ยก่อนไปถึงชายแดนเนี่ยหนุ่ยฝากซื้อน้ำมันเครื่องจากศูนย์คาวาซากิมุกดาหารพี่เบลก็เลยไปซื้อน้ำมันเครื่องให้สี่กระปุกหนุ่ยก็มารับโอ้สบายดีไอเบลโอ้เป็นจังไดเป็นแนวใดเนาะโดยโดยโดยพี่เบลก็ฮะ พี่เบลเวลาฟังภาษาอีสานเนี่ยถ้าคนอีสานพูดรัวๆเนี่ยพี่เบลมันฟังไม่ออกแล้วนี่นี่มาเจอภาษาลาวภาษาลาวแม่ง advance กว่าภาษาอีสาน โดยเป็นเท่าได้สบายดีบ่โดยถ้าคุณเป็นคนอีสานคุณจะฟังภาษาลาวออกร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแต่พี่เบลคือหูดับฮะ เออเป็นจังไดมันจังไดได้โอ้ยเนาะซื้อมาทั้งใดแล้วสู้ <laughs> พูดรัวมากเลยไอ้หนุ่ยนี่พูดรัวมากก็ไอ้หนุ่ยก็พาพี่เบลไปห้องพักเพราะกฎหมายที่ลาวเนี่ยคือเขาไม่อนุญาตให้แบบว่าชาวต่างชาติไปนอนบ้านคนลาวมันเป็นกฎหมายมาตั้งแต่แบบยุคไม่แน่ใจว่าประมาณเกือบร้อยปีที่แล้วเพราะว่าเขากลัวคนต่างชาติเนี่ยเป็นอันตรายแล้วถ้าคุณถามว่าถ้านอนจะเกิดอะไรขึ้นถ้านอนเนี่ยคุณจะพบกับกลุ่มชายที่คล้ายๆกับอสมบ้านเราแต่เป็นอสมที่ ถือ เค สี่ เจ็ด เขาเรียกว่ากองหลอนคุณจะเจอกองหลอนไปเยี่ยมที่บ้านคุณนะคนต่างชาติต้องนอนที่พักหรือโรงแรมที่อนุญาตให้คนต่างชาติไปนอนก็เอาพี่เบลไปทิ้งไปตรงนั้นที่สวรรณเขตนี่ผมบอกพี่เบลว่านี่พี่เบลรถแปลกๆมันเยอะมากเลยที่สวรรณเขตพี่สามารถที่จะเจอเวฟร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี แต่เป็นยี่ห้อที่ไม่ใช่ Honda ไฟหน้าจะเป็นเหลืองๆแล้วก็ยี่ห้อแบบเป็นภาษาจีนมันคือเวฟจีนเว้ยเป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจมากเลยซึ่งผมเสียดายมากเลยที่ผมไม่ได้ไปกับพี่เบลไม่อย่างนั้นเนี่ยผมจะได้กลายเป็นแบบไกด์ว่าเออตรงนั้นคืออะไรตรงนี้คืออะไรจะได้เป็นล่ามแบบสื่อสาร ระหว่างพี่เบลกับไอ้หนุ่ยด้วยพี่เบลอะสื่อสารกับไอ้หนุ่ยได้เพราะว่าคนลาวเขาฟังภาษาไทยรู้เรื่องอยู่แล้วแต่พอหนุ่ยสื่อสารกลับมาที่พี่เบล พี่เบลจอดับ จอดับอะ พูดอะไรกันเนี่ยแรงได้แรงได้พันพื้อคือถ้าผมไม่ได้อุบัติเหตุก่อนเนี่ยผมก็วางแผนกับพี่เบลว่าเดี๋ยวเราจะไปชายแดนเวียดนามกันเพราะว่าจากสวรรณเขตไปที่ชายแดนเวียดนามเนี่ยมันห่างกันแค่เกือบสองร้อยโลมันไม่ได้ไกลขนาดนั้นแล้วผมก็มีเพื่อนอยู่ตรงชายแดนลาวเวียดนามด้วยทีนี้พอผมเกิดอุบัติเหตุปุ๊บพี่เบลก็เลยไม่ได้ไปชายแดนเวียดนามนะครับว่าจะพาไปเลาะดูหมู่บ้านที่มีความใกล้เคียงกับภาคใต้เป็นหมู่บ้านที่มีความใกล้เคียงกับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คือเป็นหมู่บ้านที่มีการระเบิดตุ้มตามไปหาของป่าอย่างเงี้ยแล้วคุณสามารถที่จะ เหยียบกับระเบิดแล้วบุ้มได้เลยอย่างเงี้ยเพราะในสมัยสงครามเวียดนามเนี่ยอเมริกามาทิ้งระเบิดอยู่ที่ลาวเนี่ยหลายพันล้านลูกจนถึงทุกวันนี้ยังกู้ไม่หมดเลยแบบทีมงาน ยู เอ็น มาช่วยกู้ระเบิดกันนะครับแถวละแวกนั้นคือคุณจะได้ยินเสียงระเบิดเป็นปกติเพราะเขามีการแบบทำลายวัตถุระเบิดกันตลอดเวลา ผมว่าจะพาพี่เบลไปหมู่บ้านนั่นแหละหมู่บ้านที่ไปเอาระเบิดมาแล้วก็เอามาดัดแปลงเป็นข้าวของเครื่องใช้เช่น เอาระเบิดยาวๆอ่ะมาตัดครึ่งไว้แล้วเอาดินปืนออกแล้วแม่งเอามาทำเป็นกระถางต้นไม้เอามาทำเป็นรั้วบ้านเนี่ยเอาระเบิดมาทำเป็นรั้วบ้านผมอยากไปเห็นอะไรอย่างนั้นมากเลยแล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะไปลองทำคือผมอยากลองอยากลองกิน เนื้อหมาดูเพราะไอ้ครั้งแรกที่ผมไปสวรรณเขตเนี่ยผมเกือบได้ไปกินเนื้อหมาแล้วเว้ยผมไปกับเปอร์สองคนใช่ไหมมีเพื่อนที่เป็นคนลาวของผมมีคนหนึ่งที่ไม่ใช่ไอ้หนุ่ยนะคนนี้ชื่อว่าเอาเป็นไอ้น้อยแล้วกันไอ้น้อยเนี่ยจะมีน้องสาวคนหนึ่งน้องสาวเนี่ยน้องสาวไอ้น้อยน่ารักมากเป็นผู้หญิงขาวสวยเลยอะน่ารักหุ่นดี แต่แต่แต่เธอกินหมาเธอชวนผมไปตอนนั้นผมข้ามไปที่ลาวกับเปอร์ใช่ไหมผมก็ซื้อ เค เอฟ ซี จากมุกดาหารไปเขาก็อยากจะตอบแทนผมว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเลี้ยงเนื้อเธอเลี้ยงเนื้อพวกผมกับเปอร์คืนโดยการพาไปกินเนื้อหมา <laughs> เนื้อหมาที่เขาชี้ให้ดูนะครับมันจะเป็นร้านเหมือนร้านขายเนื้อวัวบ้านเราอะแล้วมันจะมีป้ายเว้ยเป็นป้ายรูปหมาบางแก้วน่ารักน่ารักอะ แล้วเขียนว่าปิ้งหมา เขาชี้ให้ผมดูเนี่ยเออจะไปกินร้านนี้นะแต่ในวันนั้นเนี่ยคือด่านมันกำลังจะปิดผมกับเปอร์ต้องกลับที่ไทยก่อนเพราะว่าเราทำหนังสือผ่านแดนชั่วคราวเดี๋ยวมันจะไม่ทันเดี๋ยวด่านมันจะปิดก่อนอย่างเงี้ยนะครับก็เลยพลาดโอกาสว่ะไม่ได้ลองกินเนื้อหมาเลยเลยว่าเดี๋ยวหาโอกาสไปกินใหม่เดี๋ยวยังไงถ้าผมได้ไปลองชิมเนื้อหมาแล้วผมจะเอาไปเล่าจะมาเล่าในไลฟ์สดให้ฟังนะครับ
เป็นไงบ้างรถเป็นไงเราไปลุยยังล่ะ
ได้
รถเป็นไงล่ะ
โอ้นี่ไปเลยเหรอนี่อ๋ออันนี้คือน่าจะแบบนิดนึงเดี๋ยวไม่เป็นไรนะเดี๋ยวทำเสื้อใหม่ค่อยส่งให้
ได้ครับได้ครับ
โอ้ยแห้งทำไมต้องเป็นเสื้อคุณด้วยเสื้อผมก็แห้ง
ไม่ได้หิวเลยวิ่งหกสิบหมาตัดหน้า
เชื่อเชื่อว่าขี่ไม่เร็วเพราะว่าออกมาพร้อมกันพี่ออกมาก่อน
ใช่ หมามันมันตั้งใจวิ่งใส่เลย
มันอยู่มันวิ่งจากซ้ายมามามาหรือว่าวิ่งจากขวามา
วิ่งจากขวามาครับ
จากเกาะกลางเหรอ
ขวาเลย
เอาจากเกาะกลางเหรอ
ใช่
ทำไมพี่ไม่เห็นวะ
ข้างนี้ไม่ถึง ยก อะไรเนี่ย
ไปเลย
เดี๋ยวพ่อพี่ก็มานะ